สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชาเลนจ์คัพ 2023 หรือ VNL 2023 ซึ่งถ้าเกิดว่าทีมชาติใดเป็นแชมป์ในรายการนี้จะมีตั๋วไปที่ Challenger Cup 2023 แล้วก็เป็นบันไดไปสู่ VNL ในชั้นต่อไปนั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้นะครับสำหรับวันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะครับซึ่งทีมชาติไทยกับเวียดนามแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผลปรากฏก็คือเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยไปนะครับ1-3 เซตทีมชาติไทยปราบเหงียนได้สำเร็จนะครับในแมตช์นี้แล้วก็ไปสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งรอบชิงชนะเลิศนะครับต้องรอคู่ระหว่างเกาหลีใต้แล้วก็บาเลนนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันแล้วก็ถ้าคู่ใดชนะนะครับจะพบกับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศในรายการวอลเลย์บอลชายชาเลนจ์คัพ 2023 หรือ AVC2023 เป็นการชิงแชมป์เอเชียนั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้นะครับแอดมินขอแจ้งรายละเอียดเรื่องนี้ก่อนนะคุณผู้ชมที่แอดมินแจ้งเวลานะครับขออภัยด้วยนะครับมีความคลาดเคลื่อนนิดนึงนะคุณผู้ชมแอดมินเข้าใจอะไรไปผิดหน่อยนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เขาแข่งขันกันจริงๆเนี่ยก็คือ 11:30 น.นะคุณผู้ชมซึ่ง มันไม่มีเพจไหนหรือว่าเว็บไซต์ไหนที่สามารถที่จะดูได้นะถ้าเป็นในส่วนของเพจหลักเนี่ยนะครับตามที่แอดมินได้ดูนะแต่ว่ามันจะเป็นพวกเพจต่างประเทศนะครับที่อย่างเช่นเพจของเวียดนามอย่างเงี้ยนะครับสามารถดูได้ก็ไปส่องดูเหมือนกันนะทีนี้เนี่ยนะครับ เวลา 14 นาฬิกาที่แอดมินแจ้งไปเนี่ยนะครับก็คือ เพจของ AVC เขาเอาเทปบันทึกภาพการแข่งขันเนี่ยนะครับ เขาเอามาลงให้คุณผู้ชมได้ดูนั่นเองนะแอดมินก็เลยเข้าใจว่าเพจ AVC เนี่ยเขาจะ ถ่ายทอดสดช่วงของ 14 นาฬิกาของวันนี้นะครับเข้าใจไปแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเพจ AVC เขาเอาเทปบันทึกภาพมาลงเอาไว้ให้ในช่วงของเวลา 14 นาฬิกาซึ่งเขาลงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพจ AVC ไม่ได้แจ้งรายละเอียดเหล่านี้เลยนะครับทำให้ผู้ชมเกิดความสับสนนั่นเองนะครับเวลาถ่ายทอดสดมาลงเพจเนี่ยมันน่าจะมีปัญหานะครับระบบไม่เสถียรติดติดขัดขัดภาพก็ไม่ดีประมาณนี้คุณผู้ชมเขาเลยอาศัยในการบันทึกเทปบันทึกภาพแล้วก็ค่อยเอามาลงทีหลังเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูย้อนหลังประมาณนี้นะอันนี้แอดมินก็ต้องขอกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการคาดเคลื่อนของเวลาซึ่งแอดมินก็เข้าใจไปว่า ใน AVC เนี่ยเขาจะถ่ายทอดเวลา 14 นาฬิกานะแต่จริงๆแล้วนะครับแข่งจริงก็คือ 11:30 น.แต่ว่าเราสามารถไปชมแมตช์นี้ย้อนหลังได้นะคุณผู้ชมนะสำหรับผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามในศึกชาเลนจ์คัพ 2023 ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ด้วยสกอร์ 20-25 25-13 25-22 และ 25-15 ทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทีนี้นะครับสำหรับแมตช์ของรอบชิงชนะเลิศชาเลนจ์คัพ 2023 นี้นะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็รอชิงชนะเลิศแล้วนะครับซึ่งก็รอทีมของเกาหลีใต้หรือบาห์เรนนะถ้าเกิดว่าใครชนะก็จะเจอกับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 เรามีนัดกันสำหรับเวลานะครับเดี๋ยวแอดมินอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเวลาที่จะมีการแข่งขันแล้วก็ช่องที่ถ่ายทอดสดได้จริงๆเนี่ยนะครับแอดมินขอหาข้อมูลให้มันละเอียดกว่านี้ก่อนนะครับซึ่งจะไม่ทำให้ผิดพลาดอีกในคลิปถัดไปนะคุณผู้ชมนะทีนี้นะครับเรามาดูใน 4 เซตนี้นะคุณผู้ชมสำหรับทีมชาติไทยที่เอาชนะเวียดนามไปเป็นอย่างไรนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นในแมตช์นี้คุณผู้ชม สำหรับแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอลชายระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยลงสนามด้วยชุดสีแดงส่วนทีมชาติเวียดนามลงสนามด้วยชุดสีเขียวฟ้านะครับซึ่งในเซตแรกทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติไทยไปก่อนด้วยสกอร์ 25-20 ขึ้นนำเป็น 1-0 เซตสำหรับเซตแรกนะครับเวียดนามฟอร์มมาดีมากคุณผู้ชมซึ่งทีมชาติไทยนะครับก็ถือได้ว่าในเซตแรกก็เล่นได้ดีแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้ากันคุณผู้ชมแล้วก็ยังเล่นแบบยังไม่เต็มที่นะครับในเรื่องของเกมรุกก็ยังทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับส่วนเวียดนามเนี่ยนะครับเหมือนเขาปรับเกมมาสู้กับไทยโดยเฉพาะซึ่งไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟนะครับเรื่องของการขึ้นตีเรื่องของเกมรุกเกมรับมาเต็มนะคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งนะครับทีมชาติไทยบล็อกเวียดนามยังไม่ค่อยได้ดักบอลยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ทำให้เซตแรกนะครับทีมชาติไทยแพ้เวียดนามไป 20-25 นั่นเอง ส่วนในเซตที่2นะครับคุณผู้ชมสำหรับเซตที่2นี้นะครับอันนี้แอดมินนะครับต้องขอชื่นชมนักกีฬาด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยโค้ชปาร์คเกาหลีใต้เนี่ยมีส่วนแน่เลยนะครับสำหรับโค้ชปาร์คเนี่ยนะครับเขาสามารถแก้เกมได้ดีมากเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเขาสามารถแก้เกมได้ขาดสามารถทำให้เวียดนามเนี่ยนะครับในเซตที่2รวนไปเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตในเกมของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับจะถูกปรับเรื่องของเกมรับเกมรุกแล้วก็เรื่องของการจี้นะครับตัวบุคคลที่เป็นของเวียดนามเนี่ยนะครับควรจี้ใครนะครับควรเสิร์ฟจี้ใครควรที่จะเล่นบอลจี้ใครประมาณนี้นะครับซึ่งโค้ชปาร์คเนี่ยนะครับสามารถทำได้ดีมากเลยนะครับแก้เกมได้ดีมากทำให้เซตนี้นะครับทีมชาติไทยชนะแบบขาดลอยไปเลยคุณผู้ชมในเซตที่2คือชนะไปด้วยสกอร์ 25-13 นะครับทำให้ทีมชาติไทยขึ้นมาเป็น 1-1 เซตเสมอกันแล้วนะคุณผู้ชมเวียดนามชนะเซตแรกทีมชาติไทยชนะเซตที่2นั่นเองนะครับส่วนในเซตที่3นะครับทีมชาติไทยกับเวียดนามก็สู้กันอย่างสูสีนะสำหรับเซตนี้ซึ่งต่างฝ่ายต่างแก้เกมมาสู้กันนะครับแต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยนะครับด้วยของ ระบบทีมที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเล่นดีนะครับเซตที่3เนี่ยเล่นดีพอสมควรเหมือนกันเวียดนามกับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับแต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยเหมือนแก้เกมตลอดเวลาเลยนะในช่วงของการแข่งขันนะครับในเซตที่3เนี่ยทำให้ทีมชาติไทยนะครับฟอร์มดีเหนือกว่าแล้วก็วิธีการแก้สำหรับเรื่องของการตีบอลนะครับเรื่องของการดักลูกตบของเวียดนามประมาณนี้นะครับเรื่องของเกมรับเกมรุกดีกว่านะทำให้ชนะไปได้ในสกอร์ 25-22 นะครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับขึ้นนำเป็น 2-1 เซต ส่วนในเซตที่4นะครับคุณผู้ชมเป็นเซตที่เวียดนามเนี่ยครับต้องชนะให้ได้ซึ่งทีมชาติไทยก็จะต้องการในเซตที่ 4 เหมือนกันเพื่อที่จะได้ชัยนี้ไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับสำหรับในเซตที่ 4 ฟอร์มทีมชาติไทยนะครับยังเหนือกว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะยังเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยเกมนะครับฟอร์มการเล่นไม่มีตกเลยนะครับ คล้ายๆกับเซต2เซต3มาเลยนะครับสำหรับเกมรุกยิ่งดีนะคุณผู้ชมเกมเสิร์ฟก็ดีสำหรับเกมรับก็สามารถทำได้รวมถึงวิธีการนะครับในส่วนของการบล็อกเกมรุกของ ทีมชาติเวียดนามทำได้ดีนะครับทำให้เอาชนะในเซตที่ 4 นี้ไปได้ด้วยสกอร์ 25-15 เวียดนามเนี่ยต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมยิ่งเป็นเซตที่4เนี่ยนะครับระบบรวนมีปัญหาการเล่นในระบบมีปัญหาไม่เก๋าเกมเหมือนเซตแรกคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเวียดนามนะครับโชว์ฟอร์มเซตแรกได้เนี่ยจนถึงเซตที่4เซตที่5เนี่ยแอดมินก็เชื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเล่นได้ดีพอสมควรนะครับส่วนทีมชาติไทยนั้นเนี่ยนะครับต้องชมโค้ชปาร์คนะครับเขาสามารถแก้เกมได้ดีคุณผู้ชมซึ่งแอดมินมองนะครับว่าพอเห็นฟอร์มการเล่นของคู่ต่อสู้เนี่ยโค้ชปาร์คเขามีวิธีการหาวิธีจุดแก้เกมให้กับทีมทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยเนี่ยนะครับทำให้เราได้ชัยไปด้วยรวมถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยของเรานะครับมี active ในการเล่นแล้วก็การประสานงานระบบทีมที่ดีทำให้เราชนะในแมตช์นี้ไปได้นั่นเองนะคุณผู้ชมสรุปนะครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 20-25 25-13 25-22 และ 25-15 สำหรับทีมชาติไทยนะครับพุ่งทะยานไปสู่รอบชิงชนะเลิศรอคู่ต่อสู้นะครับซึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับ เกาหลีใต้กับบาห์เรนนะครับรอในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับใครชนะก็มาเจอกับทีมชาติไทยแข่งกันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชม15 กรกฎาคม 2566 เวลาเดี๋ยวแอดมินอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเอาให้ชัดเจนนะคุณผู้ชมรวมถึงช่องทางถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับแอดมินขออภัยในคลิปที่ผ่านมานะซึ่งแอดมินแจ้งเวลาไปเป็น 14 นาฬิกาซึ่งแอดมินเข้าใจว่า ABC เนี่ยเขาจะถ่ายทอดสดในช่วงนั้นแต่เขาลงเป็นเทปบันทึกภาพการแข่งขันนะคุณผู้ชมซึ่งแข่งจริงเนี่ยก็คือ 11:30 น.นะครับแต่ว่าลงเทปบันทึกภาพการแข่งขันเวลา 14 นาฬิกาตรงเป๊ะนะแอดมินไม่ได้หลอกนะครับเรื่องของเวลาเนี่ยแต่ว่าเขาลงเป็นเทปบันทึกภาพแต่แอดมินเนี่ยนะครับเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการถ่ายทอดสดนั่นเองนะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับการสรุปผลวอลเลย์บอลทีมชาติไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ